ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับตัว five in one Fast Charging Station เดียวนี้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราให้มานะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัวคู่มือนะครับ พร้อมกับตัวสายชาร์จมาให้นะครับ ตัวคู่มือนะครับ เราจะมีตัว คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านในนะครับ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อที่จะลิงก์กลับมาวิดีโอนี้นะครับ ดูวิธีการใช้งานได้เลยครับ และตัวสายชาร์จที่เราให้มานะครับ กับตัวเขานะครับเขาจะเป็นหัวด้านหนึ่งเนี่ยเป็น ยู เอส บี นะครับ ส่วนอีกด้านจะเป็นตัว Type C นะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้ต้องบอกว่าเขาจ่ายไฟนะครับ ค่อนข้างจะได้หลากหลายกับทุกอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแนะนำให้ใช้กับตัวสายชาร์จของเขาโดยเฉพาะนะครับ หรือว่าถ้าจะใช้สายชาร์จที่หาเองเนี่ยก็จะต้องเป็นสายชาร์จที่รองรับ support สำหรับการ fast charge นะครับ หรือว่าเป็นชาร์จแบบ พี ดี หรือว่า คิว ซี ที่เป็นตัว Quick Charge นะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับของเขาเนี่ยเราก็แนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ fast charge เช่นเดียวกันครับ อย่างน้อยเนี่ยจะต้องจ่ายไฟ สามสิบ วัตต์ขึ้นไป เพื่อที่จะให้ support ด้านการใช้งาน Wireless Charge ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ มาดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เวลาถ้าเราได้อุปกรณ์มาครั้งแรกนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะแยกชิ้นส่วนมาให้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ เราจะมีตัวเครื่องนะครับหนึ่งเครื่องแบบนี้มาเลย นะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีช่องนะครับ เป็น in เป็น out เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายวิธีการใช้งานกันนะครับ ครับ แล้วก็เราจะมีตัวฐานมาให้นะครับ พร้อมกับตัวเล็กอันนี้นะครับ ที่เป็นฐานไว้เวลาวางหูฟังเพื่อที่จะชาร์จนะครับ อ่ะวิธีการประกอบนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องนะครับ เอาตัวฐานเนี่ยนะครับ ตัวฐานเขาเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงหลังตัวเครื่องนะครับ เขาก็จะมีร่องตรงนี้นะครับใส่ร่องเข้าหากันนะครับ แบบนี้แล้วก็ดันนะครับ เข้าไปแบบนี้เลย ชึบอ่า ส่วนตัวเล็กตัวนี้นะครับ เขาจะมีช่องอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเสียบตัวนี้เข้าไป นะครับ มันจะมีสองด้านนะครับ สังเกตดูถ้ามีด้านที่มีลูกยางนะครับอ่านิ่มๆแบบนี้เอาไว้ support นะครับสำหรับการวางเคสของหูฟังนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นตัว Wireless Charge นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จ Smart Watch หรือว่าพวกนาฬิกาที่สามารถชาร์จแบบ Wireless Charge ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้พอเวลาเราพลิกกลับออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถจะบิดได้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้วางนาฬิกาได้นะครับ และสำหรับวิธีการใช้งานตัวเครื่องนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวเครื่องเขาจะไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เราจะต้องใช้สายชาร์จนะครับที่เขาให้มานะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยเสียบกับอะแดปเตอร์ที่เราแนะนำไปแล้วนะครับ ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เสียบนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องนะครับสองช่องที่เขียนว่า in กับ out นะครับ เราเสียบช่องที่ in คือจ่ายไฟเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเสียบไปแล้วแล้วอะแดปเตอร์ที่เราใช้เนี่ยมันไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ถ้าโทรศัพท์ของเรานะครับไม่รองรับการชาร์จแบบ wireless charge นะครับ เราก็สามารถมาใช้สายชาร์จนะครับเสียบกับช่องตรงนี้ได้ครับ ครับสำหรับวิธีการวางชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless charge นะครับ ก็จริงๆ support กับโทรศัพท์แทบทุกรุ่นนะครับที่มี wireless charge นะครับ เราก็สามารถเอาโทรศัพท์นะครับวางชาร์จนะครับไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาชาร์จเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นโชว์ให้นะครับ หรือว่าถ้าเรามีพวกหูฟังของ Apple หรือว่าหูฟังเนี่ยที่มีเคสที่สามารถชาร์จแบบ wireless charge ได้นะครับ ก็สามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นาฬิกานะครับที่เป็นรองรับชาร์จแบบ wireless charge เนี่ยก็เอามาวางตรงนี้ได้ อย่างเช่นพวก smart watch ต่างๆนะครับ ก็สามารถมาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้พร้อมกันทีเดียวทั้ง สาม อุปกรณ์เลยนะครับสำหรับตัวนาฬิกา wireless charge ตัวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในการที่จะแสดงโชว์ตั้งแต่วันที่เวลาหรือว่าการตั้ง alarm ต่างๆด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงด้านบนของเครื่องเขานะครับ เขาจะมีปุ่มที่เขียนว่า set นะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายลบนะครับ อันดับแรกเราไปดูปุ่มก่อนนะครับ ถ้าเรากดไปที่ปุ่มที่เขียนคำว่า set นะครับหนึ่งครั้งนะครับเขาจะเปลี่ยนจากเวลานะครับเป็นวันที่นะครับ ก็จะแสดงโชว์อันดับแรกนะครับ ก็จะโชว์เป็นเดือนนะครับ แล้วก็โชว์เป็นวันนะครับคราวนี้ถ้าเรากดที่ปุ่มเซตไปอีกทีนะครับเขาจะมีคำว่า A นะครับที่มี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับ คือการตั้ง alarm นะครับ หรือเป็นการตั้งปลุกเนี่ยสามารถตั้งได้ถึง สาม ช่วงเวลานะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรากดลงไปนะครับ ไปจนถึง เอ หนึ่ง นะครับ แล้วเรากดเครื่องหมายบวกให้มันเป็นขีดเนี่ยแปลว่าอันเนี้ยเราจะไม่ตั้งปลุก แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ตั้ง เอ หนึ่ง นะครับ แล้วเราเราไปกดให้เป็นเครื่องหมายบวกให้เป็น on ครับ แปลว่าเราเปิดการตั้งปลุกนะครับ สังเกตได้จากตัวสัญลักษณ์นะครับ ว่ามีการเปิดการตั้งปลุกเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเรากดที่เซตนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น เอ สอง นะครับ ก็จะเป็นให้เราตั้งเวลาปลุกช่วงเวลาที่สองนะครับ แต่ถ้ากดไปที่เป็น เอ สาม นะครับ ก็คือให้เราตั้งปลุกช่วงเวลาที่สามนะครับ แต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะตั้งเวลานะครับ สมมุติว่าเป็นเวลาอยู่แต่ว่าเวลายังไม่ถูกต้องเนี่ย ก็สามารถที่จะกดปุ่มคำว่าเซตเนี่ยนะครับ ค้างไว้นะประมาณ สาม วินาทีนะครับ คราวนี้เขาจะขึ้นมาให้เราตั้งว่าเราจะตั้งเวลาเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบสี่ หรือเป็นแบบ สิบสอง นะครับ ก็กดที่เครื่องหมายบวกลบได้เลยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็กดเซตเพื่อถัดไป แล้วก็เลือกช่วงเวลานะครับสมมติว่าตอนนี้สี่โมงนะครับ แล้วก็กดที่เซตเพื่อถัดไปนะครับ กี่นาทีก็สามารถตั้งได้ ครับอ่าแล้วก็กดที่เซตนะครับเพื่อถัดไปก็จะเป็นการตั้งเวลาที่เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวิธีการตั้งวันที่นะครับเราจะต้องกดกดที่ปุ่มเซตก่อนครับหนึ่งครั้งเพื่อให้ไปที่วันที่ก่อนแล้วกดค้างนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บ อ่าเราก็จะมาที่ตั้งที่ปีก่อนนะครับอย่างอันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็กดไปหนึ่งครั้งเป็นเดือนนะครับเราก็สามารถตั้งได้ว่าอันนี้เดือนอะไรอ่าเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่เท่าไหร่นะครับยี่สิบสามนะครับก็กดเซต นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปุ่มถัดไปนะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับถ้าเรากดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าอันนี้เราสามารถตั้ง ความสว่างของหน้าจอนะครับได้สองระดับนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดที่เป็นออโต้นะครับก็คือเวลากลางวันนะครับไฟจะติดสว่างมากเวลากลางคืนเขาจะดิบไฟลงนะครับให้สมมุติว่าไฟนี้มันจะอ่อนลงด้วยครับ นะครับก็คือพอเรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับอ่าลงไปหนึ่งครั้งเนี่ย นะครับเขาจะหมุนวนนะครับก็คือเป็นหนึ่งนะครับ แล้วกดไปครั้งเป็นสองคือหน้าจอสว่างมากนะครับแล้วก็ถ้ากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะเขียนว่าเป็น C นะครับแล้วก็เป็น on นะครับก็คืออันนี้จะตั้งเป็นโหมดออโต้นะครับไฟเขาจะสว่างกับอ่อนลงตามช่วงเวลาให้อัตโนมัตินะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่มเครื่องหมายลบนะครับตัวปุ่มเครื่องหมายลบเนี่ยก็สามารถที่จะกดลงไปนะครับพอกดลงไปหนึ่งครั้งนะครับอาจจะเป็นตัว เอส ดี นะครับอันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับว่าให้หน้าจอเขาดับหรือว่าหน้าจอเขาแบบมีการพักหน้าจอไหมนะครับถ้าเราตั้งให้เป็น on นะครับแปลว่าเวลา สักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะหน้าจอดับลงอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งเป็น on อ่ะถ้าเราตั้งเป็นขีดนะครับ อ่า ถ้าเรากดอีกทีให้เป็นขีดแบบนี้นะครับหน้าจอเขาจะไม่มีการดับเลยนะครับ และตรงเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับถ้าเรากดค้างไว้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับองศาเซลเซียสเป็นองศาฟาเรนไฮต์ได้นะครับก็แค่กดค้างไว้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์และถ้าต้องการกลับเป็นเหมือนเดิมก็กดค้างไว้ที่ปุ่มลบเหมือนเดิม นะครับก็จะกลับมาเป็นองศาเซลเซียสครับ และสำหรับการตั้งปลุกนะครับอันนี้สามารถตั้งได้ถึงสามช่วงเวลานะครับวิธีการตั้งนะครับเราต้องกดที่เซตไปที่ให้เป็น A ก่อนนะครับซึ่งมันจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ก็คือตามสามช่วงเวลาที่เราต้องการตั้งนะครับอย่างสมมุติผมต้องการตั้งที่ เอ หนึ่ง นะครับผมก็กดไปที่เซตนะครับไปที่ เอ หนึ่ง ก่อนนะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับที่คำว่าเซตนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาให้เราตั้งนะครับ อ่าอย่างสมมุติว่าเราต้องการตั้งไว้ที่ สิบห้านาฬิกานะครับแล้วกดที่ปุ่มเซตเพื่อถัดไปเป็นนาทีนะครับ อ่า สิบห้านาฬิกาสิบนาที เสร็จปุ๊บนะครับแล้วกดที่เซตอีกหนึ่งทีนะครับเขาจะมาที่ E นะครับหนึ่งนะครับ อี หนึ่ง เนี่ยแล้วก็ขีดห้าเนี่ยหมายถึงว่า เราต้องการให้เขาปลุกนะครับห้าวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ถ้าเป็นหกนะครับ อ่าหกเนี่ยคือจันทร์ถึงเสาร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเจ็ดเนี่ยก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์เลยคือเจ็ดวันเลยนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ปุ่มเซตนะครับได้เลยมันก็จะขึ้นเป็น on นะครับแล้วถ้าเราต้องการที่จะเซต เอ สอง นะครับอ่าเราก็กดไปที่ เอ สอง ก่อนนะครับกดที่ปุ่มเซตไปเรื่อยๆไปถึง เอ สอง แล้วกดค้างไว้นะครับ อ่าพอเราค้างไว้ปุ๊บนะครับเขาจะเป็นเวลาให้เราตั้งนะครับอย่างสมมติ เอ สอง เนี่ยเราต้องการตั้งไว้ที่อ่าตอนเก้าโมงเช้านะครับอ่าแล้วกดปุ่มเซตเพื่อถัดไปตั้งนาทีนะครับ อ่าเก้าโมงสิบนาที อ่าแล้วกดที่ปุ่มเซตเหมือนเดิมก็จะไปที่ อี หนึ่ง นะครับก็เป็นห้าวันหรือว่าหกวันหรือว่าเจ็ดวันเลยก็ได้นะครับเสร็จปุ๊บก็กดเซต ครับอ่าก็ เอ สอง ก็จะขึ้นเป็น on แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเรากดไปที่ เอ สาม ครับเราก็เหมือนกันทำเหมือนกันครับก็คือกดปุ่มค้างแล้วก็เข้าไปเซตเวลาได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะปิดการตั้งปลุกนะครับ อ่าเราก็ไปที่ A นะครับเป็นที่ เอ หนึ่ง นะครับแล้วเราก็ กดเครื่องหมายบวกได้เลยนะครับอ่าบวกปุ๊บเนี่ย เอ หนึ่ง จะกลายเป็นขีดแปลว่าเราปิดการปลุกของช่วงเวลาที่เป็น เอ หนึ่ง ไปแล้วครับ และตัวนาฬิกา wireless charge ตัวนี้นะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสำหรับใส่ถ่านนาฬิกาที่เป็นแบบก้อนกลมแบนนะครับเพื่อจะรักษาช่วงเวลาของเขาเนี่ยเวลาต่อให้เรานะครับเลิกใช้งานนะครับแล้วถอดสายออกไปนะครับเวลาเขาก็ยังจะจำไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะมาใช้งานอีกครั้งนะครับเสียบเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งตั้งเวลาใหม่แล้วครับ สำหรับข้อควรระวังในการใช้สินค้าชิ้นนี้นะครับข้อแรกนะครับเราไม่แนะนำให้ทำตกหรือกระแทกแรงๆนะครับอาจจะเกิดความเสียหายของสินค้าได้นะครับ ข้อที่สองครับเราไม่แนะนำให้อยู่ในที่ชื้นหรือว่าโดนน้ำเปียกน้ำนะครับเพราะทำให้แผงวงจรด้านในเกิดความเสียหายได้ครับ และข้อสุดท้ายครับเราก็ไม่แนะนำให้ไปวางในที่ร้อนจัดๆนะครับหรือว่าวางตากแดดนะครับเพราะว่าหน้าจอของเขาหรือว่าเวลาเราวางอุปกรณ์นะครับทำให้โทรศัพท์หรือว่าของใช้เราเนี่ยโดนแดดด้วยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเรามีรับประกันให้หนึ่งปีด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการที่จะเคลมสินค้านะครับก็ติดต่อกับ ogga idea ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ